คันนี้เนี่ยพี่บอมได้ส่วนลดไปเท่าไหร่ครับ
91,000
91,000 บาทเนาะโอ้โหคันนี้ลูกอันนี้ซื้อสดซื้อผ่อนคันนี้ครับ
ซื้อสดครับ
ซื้อสดเลยเป็นไงครับ พบคันนี้กี่นาทีครับเลือกคันนี้
2 นาทีครับ
2 นาทีนะครับมาที่สามเหลี่ยมออโต้2 นาทีซื้อสดควักเงินสดทันทีครับเขาถูกใจไหมครับ
ถูกใจครับ
ถูกใจเห็นไหมครับผมที่สามเหลี่ยมออโต้บอกว่ารถสวยจริงๆครับมาเพียงแค่2 นาทีก็ซื้อเงินสดได้เลยนะครับ
ครับผม
นิสสันนาวาร่านะครับพี่คันนี้โอ้โหคันนี้บอกเลยว่าพี่เก่งคันนี้พี่เก่งผ่อนเท่าไหร่ครับ
ผ่อน 5,400 บาทครับ
5,400 บาทครับนี่คือนิสสันนาวาร่าเป็นกระบะที่ผ่อนถูกที่สุดในบริษัทนะครับเราบอกเลยว่าผ่อนได้จริงนะครับผ่อนได้จริงไหมพี่
ครับผม
ผ่อนได้จริงก็คือคันนี้ได้โปรโมชั่นคือช่วยดาวไปเท่าไหร่ครับวันนี้
ช่วยดาวไป 44,000 บาทครับ ดีครับ บริการดีเยี่ยมยอดเลยครับ
เซลล์ช่วยเหลือดีไหมครับ
ครับ ช่วยครับ
แนะนำดีไหม
ครับ
ซื้อคนเดียวผ่านเลยไหมครับ
ครับผม
มีคนขับไหมพี่คันนี้
ไม่มีครับ
ไม่มีคนขับใช่ไหม
บัตรประชาชนใบเดียวครับ
ใบเดียวโอ้โหบัตรประชาชนใบเดียวซื้อผ่านเลยนะครับเป็นไงครับมีเครดิตไหมพี่
ไม่มีครับ
ไม่มีเครดิตด้วยครับไม่มีเครดิตประชาชนใบเดียวผ่านแล้วผ่อนงวดแค่ 5,400 ครับโอ้โหต้องที่สามเหลี่ยมออโต้เท่านั้นนะครับผมถึงซื้อได้แบบนี้นะครับใครสนใจแบบนี้นะนานๆมาทีครับผ่อนได้จริงครับไม่มีครับผมผ่อนไปเลย 5,400 บาทครับครับผมติดต่อแบงค์ที่เบอร์ 0945260324 นะครับทีมงานแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกทีมงานแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับรวดเร็วทันใจเงื่อนไขชัดเจนครับสวัสดีครับผม